ความเชื่อใจ สิ่งแรกเริ่มเดิมทีที่ติดตัวมนุษย์เรามาตั้งแต่กำเนิด แต่ถูกความรู้ ความคิด ความหวาดระแวง ความสัมพันธ์และอื่นๆมากมาย ที่ทำให้ความเชื่อใจนั้นมันลดน้อยถอยลง คนเราจะเชื่อใจมนุษย์แบบสุดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้งั้นเหรอ นี่คือเรื่องที่แต่งขึ้นมาเท่านั้น เรื่อง ความเชื่อใจ เศรษฐีรายหนึ่งได้เชิญผู้ที่มีปัญหาทางการเงินมาห้าคน เพื่อทำการเล่นเกมง่ายๆ ที่เขาต้องการพิสูจน์เรื่องของความเชื่อใจของมนุษย์
ขอบคุณครับที่มาตามคำเชิญของผม ผมลูซิโอ ทุกท่านคงสงสัยกันว่าผมเชิญพวกคุณมาทำไมกันสินะครับ งั้นผมขอทำการอธิบายเลยนะครับ พวกคุณทุกคนนั้นล้วนมีปัญหาทางด้านการเงินกัน และผมเองก็แค่อยากทดลองว่าความเชื่อใจของมนุษย์นั้น มีมากน้อยแค่ไหนกัน เลยเชิญพวกคุณมาเล่นเกมเพื่อชิงเงินรางวัลครับ โดยเกมนั้นแสนง่ายมาก เพียงแค่อยู่ในห้องให้ครบหนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ก็รับไปเลยครับ คนละหนึ่งล้าน ยู เอส ดอลลาร์
โห ตีเป็นเงินไทยก็มากกว่า สามสิบห้า ล้านบาทเลยนะ นี่คือคุณ นักศึกษาที่ค้างค่าเทอมหากไม่จ่ายก็จะเรียนไม่จบ ฉันต้องเอาเงินรางวัลนั้นมาให้ได้ ป้าแม้นผู้โดนโกงแชร์จนหมดตัว ถ้าได้เงินนั้นมาก็เลิกขี่เวฟไปขี่บิ๊กไบค์แทนละเว้ย น้องจ้าจ๋าจะได้มามองเราสักที ตุ่นเด็กแว้นที่หมดเงินไปกับการเปย์หญิง
<laughs> เกมง่ายๆ
สิบตีเอ ติดหนี้พนันออนไลน์
ฉันจะเอาเงินนี้ไปช่วยครอบครัวของฉัน
หนุ่มไร้บ้านที่ต้องการเงินไปช่วยเหลือครอบครัว
เอาละครับ ถ้าทุกคนไม่อยากเข้าร่วมก็สามารถออกจากที่นี่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีใครคัดค้าน ทุกคนเข้าไปในห้องข้างหลังผมนี้ แล้วเราจะเริ่มเล่นกันครับ อย่างน้อยนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ พอพวกคุณร่วมเล่นเกมกับผม นั่นหมายความว่าคุณเชื่อใจผม ว่าผมจะให้เงินคุณตามที่สัญญา
ทุกคนเดินเข้าไปในห้องที่มีขนาดใหญ่พอๆกับสนามบาส โล่งและไม่มีเฟอร์นิเจอร์ใดๆตกแต่ง เมื่อทุกคนเดินเข้ามาในห้อง ประตูอัตโนมัติก็ปิดตัวลง ทันใดนั้น เสียงจากลำโพงก็ดังขึ้น เป็นเสียงของลูซิโอ
เอาละครับทุกท่าน เมื่อเข้ามาแล้ว ให้เข้าไปตามหากล่องที่มีชื่อของคุณอยู่นะครับ แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน และมันก็จะเปิดได้เฉพาะเจ้าของกล่องเท่านั้น
ข้างในกล่องของคุณมีกระดาษที่เขียนกฎพิเศษ ที่จะได้รับเงินโบนัสอยู่ด้วย ข้อแรก ตามหาคนร้าย โม อะไรคือคนร้ายวะ ใช้ของในกล่องแทงคนร้าย เพื่อยืนยันคำตอบ ข้างในกล่องนั้น มีมีดคัตเตอร์ที่คุณใช้ประจำอยู่ข้างในด้วย เฮ้ย ให้แทงเลยเหรอ ไหนว่ามันเป็นเกมง่ายๆไงล่ะ ห้ามให้ผู้เล่นคนอื่นรู้ของภายในกล่องนี้ หากคุณทำสำเร็จ คุณจะได้รับเงินโบนัส หนึ่งล้าน ยู เอส ดอลลาร์ โอ้โห เงินโบนัสนี่มันเยอะมากเลยนะเนี่ย
คุณสามารถกดปุ่มสีแดงข้างประตูเพื่อออกจากห้องนี้ได้ตลอดเวลาครับ แต่คุณจะไม่รับเงินใดๆทั้งสิ้น ปอคอนั้นจะมียาสลบและยาที่ทำให้ตื่นอยู่นะครับ ซึ่งระบบจะทำการฉีดให้คุณอัตโนมัติ ตามเวลาที่กำหนด ทุกคนจะโดนฉีดยาให้หลับและตื่นพร้อมๆกัน แต่ จะมีหนึ่งคนที่ไม่ได้ถูกฉีดยานะครับ โดยจะสุ่มไปเรื่อยๆ อ๋อผมลืมบอกข้อสุดท้ายไป ในกลุ่มของผู้คนนั้น มีคนร้ายอยู่นะครับ หรือ The Mole นั่นเอง โปรดระวังเขาด้วย เขาอาจจะทำให้ คุณหมดความเชื่อใจคนอื่นๆก็ได้ และนั่นจะทำให้คุณแพ้ในเกมนี้นะครับ เอาละ นี่ก็ใกล้จะถึงเวลาที่ฉีดยารอบแรกแล้วนะครับ ขอให้สนุกกับเกมนะครับ
อะไรวะ มีคนร้ายด้วยเหรอ เฮ้ย หรือนี่มันเป็นแค่การบลัฟกัน นี่เราควรจะเชื่อใจเขาได้หรือเปล่าเนี่ย ทันทีที่เสียงเอะอะโวยวายดังขึ้น คุณก็เริ่มรู้สึกเจ็บที่ต้นคอ แล้วค่อยๆหมดสติไป จากนั้นไม่นาน เมื่อคุณลืมตาตื่นขึ้นมา สายตาคุณเริ่มมองชัดเจนมากขึ้น นั่น ทำให้คุณพบว่ามีคนตายอยู่ที่มุมห้อง เขาคนนั้นก็คือ ชายไร้บ้าน เขาถูกมีดทำครัวปาดเข้าที่คอจนเสียชีวิต ทุกคนเริ่มแตกตื่น เพราะเกมเริ่มได้เพียงไม่กี่นาที ก็มีคนตายเสียแล้ว หรือนี่เป็นฝีมือของคนร้าย เด็กแว้นตุ่นเริ่มตะโกนเสียงดัง ไอ้นั่นแหละ ไอ้นั่นแหละ ไอ้ทหารคนนั่นแหละ ต้องเป็นฆาตกรแน่เลย หน้าตายังโหดอย่างนี้ต้องเป็นฆาตกรแน่ๆเลย ทหารได้ตอบกลับอย่างรวดเร็วว่า เฮ้ย ไม่ใช่ฉันนะเว้ย แกสิเป็นคนร้าย ดูบนเสื้อแกสิ นั่นมันโมชัดๆ ที่บอกว่าแกน่ะเป็นคนร้าย จะบ้าละนี่มันแค่เสื้อเว้ย อย่างฉันน่ะทำอะไรไม่ได้หรอก ทหารได้รีบโต้เถียงกลับไปว่า ยังไงก็ไม่ใช่ฉัน ดีไม่ดีก็อาจจะเป็นป้าเขาด้วยก็ได้ ดูที่มีดนั่นสิ นั่นมันมีดทำครัวไม่ใช่เหรอ เพราะถ้ามีดนั่นเป็นอาวุธของฉันจริงๆ มันคงไม่ใช่มีดทำครัวหรอก ด้วยประโยคนั้นเองทำให้คุณเริ่มคิดได้ว่าข้อความและของที่อยู่ในกล่อง นั่นน่าจะเป็นของที่อยู่ใกล้ตัวหรือของที่เขาใช้เป็นประจำแน่ๆ และนั่นก็ฟังดูมีเหตุผลเหมือนกัน ที่มีดที่ปักบนตัวศพถ้าเป็นฝีมือของทหาร ก็ไม่น่าจะใช่มีดทำครัวนี่นะ มันควรจะเป็นคอมแบทไนท์สิ ถึงจะน่าสมเหตุสมผล ป้าแมนรีบเถียงทันควัน ไม่ใช่ฝีมือป้านะ ป้าฆ่าใครไม่ได้หรอก การโต้เถียงก็ได้แต่เถียงไปเถียงมา โดยหาหลักฐานไม่ได้สักอย่าง จนกระทั่งถึงเวลาฉีดยาสลบอีกครั้ง คราวนี้ผู้ที่ตื่นคือตุ่น ตุ่นที่ปักใจเชื่อว่าฆาตกรนั้นต้องเป็นทหารนายนั้นแน่ๆ เพราะเขามั่นใจว่าเขาไม่ใช่คนร้าย เพราะของที่อยู่ในกล่องของเขามีเพียงแค่กุญแจรถมอเตอร์ไซค์ของเขาเท่านั้น เขาได้สบถขึ้นมาว่า บ้าเอ้ย แล้วจะจัดการกับไอ้ทหารนี่ยังไงดีเนี่ย กุญแจจะไปฆ่าใครได้ เออ แล้วถึงแม้จะเป็นอย่างอื่น ฉันก็ไม่กล้าที่จะฆ่าใครเหอะ แต่ถ้าไม่ทำมันก็ทำฉันอยู่ดีสินะ ตุ่นตัดสินใจเอามือกำกุญแจไว้แน่น นั่งค่อมอกทหาร พร้อมที่จะเอากุญแจนั้นปักไปที่คอของทหาร แต่ด้วยความที่ว่าตุ่นตัดสินใจช้าทำให้หมดเวลาเสียก่อน ทหารตื่นขึ้นมาเห็นตุ่นนั่งค่อมเขา พร้อมที่จะเอากุญแจเสียบเข้าคอของเขา เขารีบผลักตุ่นออกให้ล้ม พร้อมตะโกนออกไปว่า นี่แกจะทำอะไรวะ นี่แกคิดจะฆ่าฉันเนี่ยเหรอ บ้าเอ้ย ไอเด็กนี่มันเป็นคนร้ายจริงๆสินะ ร่างกายอันใหญ่กำยำของสิบตรีเอ ได้ต่อยและกระทืบตุ่นอย่างต่อเนื่องจนทำให้ตุ่นนั้นบอบช้ำและตายในที่สุดป้าแม้ตกใจมากรีบวิ่งไปที่ประตูเพื่อจะกดปุ่มเพื่อออกและยกเลิกเกมนี้เกมแบบนี้มันไม่ควรจะเล่นแล้วมีคนตายไปแล้วถึงสองคนแบบนี้ต่อให้ได้เงินมามันก็ไม่คุ้มแล้วล่ะทันใดนั้นเองก็มีเสียงปืนดังขึ้น ป้าแม้นถูกยิงเข้าที่กลางหลังและล้มลงเสียชีวิต คุณได้แต่ยืนงงเฮ้ยนี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยสิบตรีเอได้เล็งปืนมาที่คุณแล้วบอกว่าไอ้หนูอย่าคิดทำอะไรบ้าๆนะฉันต้องการเงินนั่นจริงๆเรามานั่งรออย่างใจเย็นๆให้หมดเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วไปรับเงินรางวัลกันเถอะแกต้องเชื่อใจฉันนะฉันไม่ใช่คนร้าย คุณยืนตัวสั่นงันงกสิบตรีเอใช้ตัวใหญ่ของเขานั่งลงขวางทางประตูไว้แล้วบอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านั่งรอซะเราจะได้เงินไปด้วยกันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกฉันสัญญาฉันสัญญาถ้าแกไม่ทำอะไรโง่ๆ ในตอนนี้หัวของคุณขาวโพลนไปหมดระหว่างนั้นเองยาสลบก็ได้ฉีดที่ทหารคุณเป็นเพียงคนเดียวที่ตื่นอยู่ในขณะนี้ในระหว่างนี้คุณคิดได้สามตัวเลือกนั่นก็คือ หนึ่ง รีบวิ่งไปกดปุ่มละทิ้งเงินรางวัลแล้วหลบหนี สอง นั่งรอให้ครบจนหมดเวลาเพื่อรับเงินรางวัลหรือ สาม ใช้มีดคัตเตอร์แล้วฆ่าสิบตรีเอซะคุณจะเลือกทางไหนเม้นคำตอบของคุณหลังดูจบด้วยนะครับผมเชื่อใจคุณผมเชื่อใจคุณว่าคุณจะไม่โกงคำตอบนะครับเอาล่ะ ถ้าคุณเลือกข้อแรกคือหลบหนีคุณรีบวิ่งไปกดปุ่มประตูอัตโนมัติได้เปิดออกคุณได้หลบหนีและรอดชีวิตแต่คุณก็ชวดเงินรางวัล ถ้าคุณเลือกข้อสองคือคุณเชื่อใจสิบตรีเอแล้วนั่งรอไปพร้อมกันในระหว่างที่คุณนั่งอยู่ที่มุมห้องพร้อมกับสิบตรีเอจนหมดเวลาประตูอัตโนมัติก็ได้เปิดขึ้นและคุณก็ได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านดอลลาร์ลูซิโอได้ชื่นชมคุณบอกว่าคุณนั้นใจกล้ามากที่เชื่อใจสิบตรีเอที่เห็นเขาฆ่าคนอื่นต่อหน้าต่อตาถึงสองคนนั่นทำให้ผมรู้ว่ามนุษย์เรานั้นก็ยังสามารถเชื่อใจกันได้ ถ้าคุณเลือกข้อที่สามในขณะที่สิบตรีเอนั้นหลับอยู่คุณได้เปิดกล่องแล้วเอามีดคัตเตอร์ออกมาปาดเข้าที่คอของสิบตรีเอจนเขาเสียชีวิตและคุณก็นั่งรอเพื่อรับเงินรางวัลลูซิโอได้บอกกับคุณว่ามนุษย์เรานั้นเชื่อใจไม่ได้จริงสินะแต่สิบตรีเอบอกว่าเขาไม่ใช่คนร้ายและบอกให้คุณรอไปพร้อมกับเขาคุณยังไม่เชื่อเขาเลยนั่นนั่นหมายความว่าผมไม่สามารถที่จะเชื่อใจใครได้สินะคุณได้รับเงินรางวัลและได้ใช้เงินรางวัลนั้นหลบหนีคดีลูซิโอได้บอกว่าแต่ถึงอย่างไรผมก็ยังจะเชื่อใจคุณนะว่าคุณจะไม่บอกเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในเกมครั้งนี้กับผู้อื่นขอบคุณที่มาร่วมทดสอบในครั้งนี้นะครับและคุณอยากรู้ไหมล่ะครับว่าความจริงนั้นคืออะไรความจริงนั้นคือในห้องนั้นมีคนร้ายอยู่จริงๆตามที่ผมนั้นได้บอกไปซึ่งคนร้ายนั้นก็คือชายไร้บ้านนั่นเองในกล่องของเขามีข้อความเขียนไว้ว่าถ้าคุณฆ่าตัวตายเงินรางวัลของคุณและโบนัสพิเศษจะส่งมอบไปให้ครอบครัวของคุณในทันทีดังนั้นในห้องนั้นคนร้ายได้ตายลงไปแล้วถ้าในห้องนั้นเชื่อใจกันว่าทุกคนจะไม่มีอันตรายเหตุการณ์ที่น่าเศร้านี้ก็จะไม่เกิดขึ้น
การตายของทุกๆคนในห้องนั้นเกิดจากการที่พวกคุณนั้นไม่เชื่อใจกันเอง หวาดระแวงว่าจะมีใครมาทำร้ายตอนที่หลับอยู่ หรือจะมีใครหักหลังเราหรือเปล่า ถ้าพวกคุณเอะใจสักนิด ตรวจสอบศพเพิ่มเติม คุณอาจจะได้เบาะแสว่าเขาเป็นคนฆ่าตัวตายเองก็ได้
เรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยล่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย